สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศจีนครับ อยู่ที่เมืองอูซีครับ เมืองอูซีเป็นที่เที่ยว สำคัญที่หนึ่งของประเทศจีนครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ด้านหลังผมภาษาจีนฝานกง ไปเดินไปชมข้างในผม ด้านในจะมีการแบบแสดงครับผม แสดงอะไรก็ไม่รู้ไปเข้าไปดูครับผมมาตามผมมาเลย let's go นี่ผมครับ มาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวครับผมเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ของ อินเดียครับ ประติมากรรมของประเทศอินเดีย มาตั้งไว้ณที่เมืองอูซีประเทศจีน จะได้มีโอกาสมาสักการะครับมาดูมาชม ไปดูข้างในครับว่าจะสวยงามขนาดไหน โอเคครับ หลังจากที่เราเดินเข้ามา ข้างในแล้วครับเข้ามาข้างในนี่คือประตูเดินเข้ามาข้างในครับผม นี่คือต้องใส่รองเท้านะครับผม เพื่อความสะอาดข้างในครับ มาตามผมมา นี่จะเป็น น้ำเต้าครับผมนี่จะเป็นศาลครับตามมาว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง โอเค เราก็เข้ามาถึงข้างในนะครับผม สวยงามมากครับ เราเรื่องราวอะไรบ้าง คือเป๋าไถครับ แต่ผมไม่รู้ว่าภาษาจีนคืออะไร น่าจะเป็นแบบจุดศูนย์กลาง ของจักรวาลครับผม ที่นี่มี3ชั้นนะครับผม ที่เรายืนอยู่คือเป็นทางเข้าหรือว่าเป็นชั้นแรกครับผม โอเค หลังจากขอพรเสร็จผมก็จะเดินไปชั้น2ครับผม ก็คือขอพรให้ทุกท่านที่รับชม ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เซนถีเจี้ยนคังว่านซื่อหลงอี้ โอเคหลังจากเข้ามาในนี่ก็เป็น ชั้น2นะครับชั้น2จะไปชมการ โชว์ครับผมเป็นการโชว์แสดง ช่างส่งครับเป็นการแสดง อะไรจะเข้าไปดูข้างในครับผมนี่ก็ชั้น2ครับจะเป็นการต้อนรับดูครับการต้อนรับเข้าไปได้นี่ทำไม่ได้ 谢谢 ครับ ใช่แล้ว สวยมากครับ นี่ดูครับผม สวยมากครับ ตามมาครับ Let's go
安心静坐，不要使用闪光灯摄。
โอเคครับ ตอนนี้ก็มานั่งเรียบร้อยแล้วครับผมเพื่อรอดูการแสดงครับ
演出时间约为20。
ผานเฉินครับผานเฉิน ตอนนี้อยู่ที่อูซีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองอูซีครับประเทศจีน ตอนนี้ผมอยู่ที่ผานเฉินครับผม อันสุดท้ายโอ้เย่